ตอนนี้คณะเจ้าภาพก็มาถึงแล้วนะ มาแก้บน ที่ได้บนไว้ว่าจะเอาดนตรีมาเล่นที่ศาลกระโปรงแดงวันนี้ ทุกคนก็เยอะเหมือนกัน มีวงดนตรีนะ วงดนตรีมาจากกาฬสินธุ์เลยนะ งวดนี้จะได้ตัวไหนลองมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดู คนรอบๆก่อน ว่าจะมีใครได้รางวัลบ้าง เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่วงดนตรีจะเล่นนะ คนก็เยอะนะ ฮะ อืม เสื้อชมพูนะ พี่นาง
นาง
พี่นาง
นั่งแต่ก็นั่งอยู่เอาอันเนี้ยอุดหู
บรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆแผงลอตเตอรี่ก็เยอะนะจ๊ะ มาเสี่ยงโชคกัน
เก้าห้าถูกห้าสิบบาทเลขอัน
เลขอันได้ครึ่งเดียว
เซ็งจริงเลย
<laughs> ทำไมไม่ไม่ไม่เยอะๆละจ๊ะทำไมไม่ซื้อเยอะ
โอ้ยไม่มีตังค์ซื้อนี่แหละ
ๆคนก็เริ่มเยอะแล้วอีกสักพักวงดนตรีจะเล่นแล้วนะ
กับว่าสุก พ่อผมไงกินนั่นเดี๋ยวก่อนที่พ่อบ่บ่หมด
ถือหวยบ่
บ่
อืมอย่าว่าเถอะ อย่าว่าว่าถือ
ไปถึงคนนี้ละเอาหมอลำใหญ่มาเลยบาท
เอาปฐมมาเลยเด้อ
เล่นมองนั่นแหละก็จะเป็นมองนี้ตอนบ่
ปฐมวันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้านะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
จ้า อันนี้จะขายของนะช่วยอุดหนุนด้วย
เอาขายอะไรอีกแหละ
จะหาของไปขายอยู่
ขายเกิบ
เอาไปเต้นหน้าห้างก็มาซอยซื้อของก็ได้ดอก
เอาซื้อเหล่าตัว
นะเอาไปขายอยู่
โอ้ยมีแต่หกสองยากยาก นิดไปแต้มหนึ่ง อันนั้นก็มีแต่สองสองสาม
เตรียมโตหน้าห้างสิแล้วแล้ว
อีกไม่กี่วันหรอก
เอาวันนี้วันที่เจ็ดแม่นบ่
ถูกไหมคะ
ถูกห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทห้าเก้า ได้มาจากไหนคะ
ได้มาจากไหนนู่นหลักกิโลเก้าศูนย์
โอ้ยทำไมไปได้ไกลเนาะ
ก็ได้มาจากนู่นเก้าศูนย์ห้าแล้วก็มาทางนี้ได้ห้า ก็เห็นอยู่เนาะที่ว่าลง ทางนี้เขาอันนี้
อ้าวแล้วเลขที่นั่นพี่เห็นอะไร
ไหน
ที่ตลาดที่พี่วงมาให้ดู
ก็ให้ดูไงก็
ดูไม่เห็นไง มันไม่รู้ตัวอะไร
ห้าเก้า
หรอ
วงให้ดูแล้วอะ <laughs> ตัวเบลอเลยยังไม่เห็นเลย
เย้ไม่เห็นนะว่าตัวอะไรมันลาง
เออว่าจะไปใหม่อยู่
ๆบอกด้วยนะคะไปวันไหน เพราะว่าชุดเจ้าแม่ขาด
ใช่ว่าจะเปลี่ยนให้
ผ้าถุงฝั่งนี้มันก็เก่าแล้ว
ใช่
คนก็ถูกเยอะนะคะเจ้าแม่กระโปรงแดงมาแก้บนกัน
ไว้ก่อนรอวันพระก่อน
อืม วันที่สิบนี่แหละวันพระวันที่สิบ
สิบเอา
สิบ
ไว้ทำพิธีวันที่สิบเอาเพราะวันพระ ทำพิธีแบบเย็นแออะไร
วันนี้คนมาถูกถูกหวยมาแก้บนนะคะ ที่ศาลเจ้าแม่กระโปรงแดง
แต่วันนี้ก็น่าจะเต็ม
ถูกน่าจะหลายแสน
เมียนอะไรเมียนเมียหมดเธอพิธีอะไรเมียนเมียมือหมดรับนู่น ไว้ไว้ไว้
คนหมู่มากก็มาเยอะมาจากหลายบ้านหลายตำบล มารวมตัวกันที่ศาลกระโปรงแดง ถูกหลายแสนเลยมาแก้บนด้วยหมอลำมาจากกาฬสินธุ์นะหมอลำ
แม่แม่กีตาร์ให้หนูนะแม่หนูเจ็บ
ถูกหวยไหมคุณยาย ถูกหวยไหม
ไม่ถูกถูกแต่คนถูกนั่นแหละ คนไม่ถูกก็ไม่มีเรามาดู ยายมาดูจริงหรอ
ไม่ได้ซื้อนี่ ตอนนี้คนก็มาเริ่มมากันเยอะแล้ว กระนุยนะคะ
อีพอกำนันซะก่อนนะครับบอกกำนันมาไอ้อีพอกำนันมาเกาเปิดงานได้หน่อยหนึ่งพี่น้องจะได้ม้วนกันนะครับ ให้พี่น้องฟังบทเพลงสานะครับงานเพลง พี่น้องอยากฟังไม่ได้ช่วงนี้เพลงสาจะเอาพี่น้องฟังนะครับ พี่น้องเคยเห็นตั้งแต่ในไลฟ์สดเป็นบอ <laughs> เห็นตัวจริงแล้วมันคือเห็นตัวจริงแล้วมันคือไลฟ์สดเลย ยังในไลฟ์สดมันคือผู้ดีแต่ ตัวจริงมันคือกีฬา ขอบคุณ ทีมงานท็อปสตูดิโอด้วยนะครับทีมงานวิธีเครื่องเสียงมาตรฐานจากมหาสารคามมาจากอีสานทางบุญนะครับพี่น้อง นี่เป็นงานเพลงจากศิลปินจากลอยแฮร์รี่นะครับเป็นมาจากน้องชอปเปอร์ นะครับมือกีตาร์อีกคนหนึ่งหนุ่มรูปหล่อพี่น้องได้ฟังแต่ในไลฟ์สด ตั้งเขียวไผ่ ปลิวสวัยปลายไผ่ลู่ลมทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนต้ม ใบข้าวลู่ลงทั่วทุกคน เห็ดโคลนกลุ่มใหญ่ โรดอกใกล้เคียงหัวปลวกต้นแดงบ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพง พี่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นใจ ลมพัดนาข้าวใบข้าวเขียวเอ็นงูไปมา กระจับจอกแม่ ผักตุ่มชวา ปะปนปูปลากุ้งหอยน้อยใหญ่ เจ้าที่ลุยยาเหยียบเกียดเกียดน้อยกบเขียดตกใจ เสียงป่าบึ้งโจกหน้าปากลอกไส้เคล้าเสียงน้ำไหล ตามลองคันนา ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้าลายดอก คล้ายเป็นลางบอกว่ารักเรา จะเอาโรยรา อกพี่กลัดน้องก็ เพราะน้องจากหน้า ครูพงษ์นะครับ ขอให้ครูพงษ์ได้ รับฟัง จากลูกหลาน คนกาฬสินธุ์ ขอให้ลูกหลานสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้องทุกๆท่านที่มาในงานวันนี้พอ เดินทางไปใส่มาใส่ด้วยความปลอดภัย